เหรียญสิบบาทที่ระลึกพระราชพิธีกาญจนาภิเษก
ความไวไม่มี เคยเคยฝึก
นะครับ
ล้มเหลว น้อยมาก มีบ้าง
ด้านหน้ากลางเหรียญมีรูปรัชกาลที่เก้านะครับ
พี่เนี่ยจะเป็นคนที่ช่างสังเกตจะเดินดูตามโต๊ะ
อันนี้เป็นบล็อกอิตาลี
เรามองแล้วเราก็จะดูว่าเขาได้อะไรไปบ้าง
นะครับ
เวลาถึงเรียกกันทีเนี้ยเราก็จะจำได้บ้างว่าเขาสั่งอะไรไป
ง่ายอยู่นะครับ เอาเฟิร์สมาแล้วอ่ะ นี่นะครับ อ่ะแม่แม่ค้าหลายคนก็บอกว่าเป็นคิดว่าเป็นเหรียญปลอมนะครับ ก็ ก็คิดว่าเป็นเหรียญปลอมนะครับ ก็นี่ อันนี้คือเหรียญ สิบบาทธรรมดานะ แม่ค้าบางคนก็เหรียญนึกว่าเหรียญปลอมก็ไม่รับนะครับ อันนี้ก็เคย ไม่เคยเจอนะ แต่มีคนเล่าให้ฟัง บางคนก็คิดว่าเหรียญปลอมนะครับ เหรียญกาญจนาเนี่ย อันนี้เป็นเหรียญสิบ เหรียญสิบเรื่องงานที่สิบธรรมดานั่นเฉยเลย อ่ะมาดูกันเหรียญนี้กันต่อ เหรียญนี้ ผลิตจากอิตาลีนะครับ อันนี้เป็นบล็อกอิตาลีไม่ใช่บล็อกไทย อ่า ตรงกลางเป็นเอลูมิเนียมบอลตรง ตรงริมเป็นคิวโปนิเกิล อ่า แล้ว เหรียญนี้ผลิตที่ ผลิตที่โรงกษาปอะไรไม่รู้ชื่อโรงกษาปสองอะครับ อ่ะ ก็ด้านหลังมีตากาญจนาภิเษก ตรงนี้ก็ พระราชลันเอเอ อะไรวะ เออ พระราชลัญญากร นะครับ เป็นตา อ๋อ บล็อกไทยอะนะ ถ้ามีบล็อกไทย มี มี แต่ว่าต้องหา มี มีอยู่ แต่ว่าอยู่เพชรบูรณ์ อันนี้เพิ่งได้มา ไม่นานมานี้เอง บล็อกไทยก็จะเหมือนบล็อกอิตาลีนั่นแหละ แต่แค่แตกต่างกันนิดหน่อย แตกต่างกันตรงพิมพ์นี่แหละ แต่ว่ามันรุ่นเดียวกันเหมือนกันไง นี่เหรียญสิบ ไม่ใช่เหรียญที่ระลึกดิ อืม เหรียญราคาไม่ถึง เหรียญที่ระลึกนี้ราคาไม่หมื่นไม่ถึง สิบบาท เอ้ย ราคาสิบบาท อ่านะครับ ก็ อืม ให้ดูไปเรื่อยๆ ขอบเป็นอย่างนี้นะ เป็นเฟืองจักรสลับเรียบ จำนวนการผลิตเหรียญหนึ่งร้อย บล็อกอิตาลีหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านเหรียญ บล็อกไทยหก หกสิบเอ็ดล้านเหรียญ อ่าเฟิร์ส ให้ทายใช่ไหมเฟิร์สอะนะ ดูหนัง
เริ่มเลยแล้วกันนะ
เอออะไรดี
มีข้าวนะจ๊ะสองหม้อแปดสิบบาทไส้เห็ดสองขวดสี่สิบบาทกระเทียมสองขวดแปดสิบ
ดูหนังไททานิก ดูหนังไททานิกไม่ก็หนังไททันอะ
ไก่ด้านนี้มีขึ้นช่ายหมูสับแปดสิบไส้ทอดเจ็ดสิบผักบุ้งไฟแดงห้าสิบกระเพาะหมูแปดสิบไข่ลายแปดสิบไส้เป็ดหกสิบบาทไข่โกห้าสิบบาท
ไม่มีอะไรคุยก็คุยมาได้นะครับ ใครทักมาได้ก็ทักมา
ไข่จอด้านนี้แปดสิบ
ดูหนังอะไรอะเฟิร์ส
หอยแครงนะจ๊ะเก้าสิบต้มหน่อไม้ห้าสิบไส้ทอดเจ็ดสิบเยี่ยวม้าทรงเครื่องแปดสิบแล้วก็ด้านนี้ทอดมันหนึ่งร้อยบาทต้มหน่อไม้ห้าสิบบาทกระเพาะปลาร้อยสามสิบบาททอดมันหนึ่งร้อยบาทไส้ทอดเจ็ดสิบบาทปูดองร้อยห้าสิบแล้วก็ตรงนี้
ก็ สอบถามมานะครับ ทุกคนก็สอบถามมาเรื่องเหรียญกาญจนาได้นะครับ
ไส้หกสิบบาทเยี่ยวม้าแปดสิบกระเพาะหมูแปดสิบไข่นางรมร้อยห้าสิบผักบุ้งห้าสิบบาท
เฟิร์สดูหนัง เออ อะไรดีอะ ดูหนัง
ปูดองร้อยห้าสิบแล้วก็กระเพาะปลานะจ๊ะร้อยสามสิบ
ดูเจ้าขุนทองอะ
ขึ้นช่ายแปดสิบไข่นางรมร้อยห้าสิบแล้วก็ปูดองนะจ๊ะร้อยห้าสิบ
ทำคลิปแล้วคนไทยไปดูคุณฟ้าเวียดนาม นางออกแบบมาโม้เกทับไทย
เดอะคอ คืออะไร
ด่าคนที่ทำคลิปอะ มันทำไมอะไร แต่เราไปด่ากัน
อ้าวภูมิมาแล้ว แล้วก็ให้ดูเหรียญ อ่าภูมิมีอะไรจะทักมาไหม ฮะ
จันทร์อังคารพุธ
ฮะ ว่าไงนะ เฟิร์สดูเดอะคาว
ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ
โอเคนะครับ เอาจริงตอนแรกพี่ก็นึกว่าเดอะคาวนั่นแหละ แต่ว่าพี่ไม่คิดว่าเฟิร์สจะดู เฟิร์สน่าจะดูไททานิกไม่ก็ส่งสการน้องภูมิ Channel ส่งสผมใช่ไหม
แอร์โคกิ้ง
อืม
เป็นยี่ห้อใหม่มาเต็มเลยชื่ออ่านไม่ออก
กีฬาคมนะครับก็มี
รถนี่นะ
โอเค นะครับก็แบงค์
เออนั่นแหละรู้แต่ว่ารถไฟฟ้าแต่ชื่อยี่ห้อมันอ่านไม่ออก
มาให้ดูอันอื่นอีกนะ ดูในนี้ครับเดี๋ยว
เออ
ทุกคนมองก็นึกว่าจะเอาไปซื้อข้าวแกงกินซะแล้ว
รถไอ้บางคันบางอันมันก็ไม่แพงไง
ดูนี่ครับ ดูที่ตัวเลขหมวดหมายเลข
สองแสนสามแสนกว่าอะไรเงี้ย มีตังค์ไง
เดี๋ยว ให้ดูที่หมวดหมายเลข
รายงานว่านาย
ห้าห้าห้าครับห้าสาม
อันนี้ก็ลดน้ำมันตอนนั้นเนาะ
เนี่ยห้าสามตัวเนี่ยหายากอยู่
ถูกสุดก็ห้าแสนกว่าบาท
ไม่ค่อยเจอจะเอาไปซื้อข้าวแกงกินละ
ถูกสุดแล้วอ่ะสี่แสนกว่าบาท
เนี่ย เก็บไว้ในกล่องตัง ส่งสแกน
โอ้โหเอายกทักษิณลดให้แสนนึงอ่ะ เหลือน้อยเดียว
อืม อืม
รู้ลงไปอีกอ่ะ
อ่ะไปก่อนแล้วกัน อืม
ไอ้ไอ้